เอาทีละคน
คนได้แบบว่ารู้จักกันเนาะ
อ่า
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมเก่งครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับผม
สวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับน้ำปิงครับ
สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับ First One ครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ
สวัสดีครับติติครับ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเดี๋ยวเราจะต้องมี อี พี หนึ่งแล้ว เล่าให้ฟังหน่อย
ได้
อี พี หนึ่ง
อี พี หนึ่งแล้ว
อี พี หนึ่งครับ อ๋อโอเคครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ซึ่ง เดี๋ยว อี พี หนึ่งก็ จริงๆแล้วมันเป็น ผลงานอันแรกเลยนะครับของเรา แล้วการที่แบบเราเปิดตัวกันมาครั้งแรก โดยที่เรามาฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกฝนกันมา นานๆอยู่ก็แบบเพิ่ม skill แล้วก็คอยพัฒนาตัวเองขึ้นไป
ซุ่มซ้อมมา
ใช่
นาน
อ่ะพี่อยากรู้ความพี่อยากรู้ความรู้สึกแต่ละคนดีกว่าจะได้ให้พูดกันทั้งหมดเนาะอ่าเริ่มจากใครก่อนคะ
อ่าของผมก็
ติติเลยก็ได้ครับ
E อี พี แรกก็ตื่นเต้นมากครับใช่แบบมันมันมีอะไรหลายอย่างที่ท้าทายสำหรับเรา
ผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยครับ เพราะว่ามันเป็น อี พี แรกของพวกเราแล้วก็แบบเป็นการเปิดตัว Gen สาม แบบเป็นทางการด้วยครับ ใช่ ดีใจมากครับ
ได้ครับผมตามที่เจมบอกเลยครับ ครับผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผม
ครับผมก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าแบบเป็นงานแรกที่แบบพวกเราแบบ รวมกันทั้งหมด แปด คนแล้วก็แบบ ได้อยู่ด้วยกันเยอะๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเออพวกเราสนิทกันมากขึ้น
จริงครับ ของน้ำปิงก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนทุกคนเลยว่า สิ่งนี้มันค่อนข้างใหม่สำหรับพวกเรามากๆกับการแบบทำรายการเรียลิตี้เนาะแล้วก็พอได้ลงมาทำจริงๆก็เลยรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันแบบแบบใหม่หลายอย่างเลย แล้วก็แบบว่าทำให้เราแบบท้าทายตัวเอง ก็คิดว่าเราพวกเราก็เติบโตจากรายการนี้แบบเยอะมากๆ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับกับรายการนี้เพราะแบบเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ นะ แต่คือแบบเอาเราจริงๆแบบเราก็ใหม่ในเรื่องของการถ่ายทำแบบเรียลิตี้แบบนี้อยู่มันก็เป็นผลงานเรื่องแรกของพวกผมเลยครับ ซึ่งก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะครับ เพราะว่าบอกจริงๆว่าพวกเราก็ทุ่มเทมากๆเลย ครับ
ลาเต้
โอเคครับผมครับก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำแบบกันออกมาได้เต็มที่ครับผม
เก่ง
ครับ ก็ส่วนผมดีใจมากๆครับที่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้กับน้องๆครับ เพราะว่าปกติเราก็จะเจอกันแค่ในงานอะไรแบบนี้แต่เหมือนได้ไปอยู่ในบ้านเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันมันเป็นอะไรที่แบบหาได้ยากมากๆ
ด้วยความที่พวกเราแบบหลายคนเนอะมันก็ต้องมีความวุ่นวายใครวุ่นวายสุดเนี่ยแปดคนอยากรู้จังเลย เออไหนตัวโซนสุดเนี่ย
อ่า
ทุกคนเหมือนมองหน้า
ผมว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับ หรือเปล่าครับ
คนเสื้อน้ำตาลคนเสื้อ
ไม่ใช่ เสื้อน้ำตาลเสื้อน้ำตาล
คุณสองคนเลยครับยังไงครับ
ไม่ผมเพื่อ
ยังไงสิ
ผมเอ๊ะไม่
พี่เฟิร์สครับ
น้องกล้องครับ
พี่เฟิร์ส
นี่ไงเห็นไหม
เอ้ย
แสดงว่ามีความซนกันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆโซนแปดคนเลยครับ
ใช่ครับ
เราได้แบบมาอยู่รวมกันแล้วอะไรเงี้ยความปวดความอะไรพวกเนี้ยเราได้แบบสนิทสนมกันแค่ไหนแล้วคะ
อืม
ก็ได้ใช้เวลากัน มาก ๆขึ้นแล้วก็บ่อยๆขึ้นเนาะก็เลยแบบเออก็เห็นแบบหลาย ๆ มุมของแต่ละคนครับ ซึ่งแบบมันก็ตลกแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับก็ได้สนิทกันมากขึ้นแล้วก็แบบได้คุยอะไรกันเยอะขึ้นครับ
คือได้เห็นมุมมองอื่นๆเนาะที่แบบว่าปกติแล้ว
เราไม่เคยเห็นนะ
ใช่ถ้าเราไปทำงานด้วยกันอ่ะ ก็จะยังไม่เห็นมุมนี้ แต่พอต้องแบบ ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันมาอยู่ด้วยกันหลาย ๆ วันติดกันอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นมุมอื่นๆที่แบบเฮ้ยนี่แหละมันทำให้เราได้สนิทกันมากขึ้นจริง ๆ เคยมีคนบอกว่าแบบให้ลองไปเที่ยวกับคนที่อยากรู้จักจริง ๆ อะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยก็เป็นแบบอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้รู้จักกันดีมากคือ ไปอยู่ด้วยกันนานๆเลย แล้วก็จะเห็นแบบมุมของน้องของพี่ที่แบบอยู่ด้วยกันอบอุ่นน่ารักแสบซนอะไรมากมายคือในรายการนี้แบบว่าค่อนข้างครบมากๆครับ
ครับก็
ยังว่าจะสนิทกับใครเนี่ยเฮ้ยคนนี้แหละน่าจะต้องเกี่ยวก้อยไปด้วยแล้วเออแอบเล็งๆยังไม่ต้องตอบก็ได้นะแอบเล็งๆกันไปหรือยัง
ก็ยังไม่บอกดีกว่าครับ ยังไม่บอกดีกว่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลินหลุดครับ
เราแบบ
ด้วยความที่เดี๋ยว
รอติดตาม
เหมือนมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยอยากจะให้แบบเหมือนประมาณว่า เราอะแฟนๆเนี่ยจะแบบตกหลุมรักเราในเรื่องอะไร เออ เรามันมีเสน่ห์ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวรีบขายลูก เอาน้องก้องก่อนบ้างเลย
กล้องเนี่ยก็ต้องเป็น
น้องก้องอยากพูดอะไรเมื่อกี้
ครับ ทำไมมาไวจัง ครับก็ถ้าแบบ เออใครที่เครียดๆอยู่นะครับ ก็มาดูพวกเราก็จะอาจหายเครียดได้ เพราะว่าแบบพวกเราก็แบบมีความแบบ
ตัวเราเอาตัวเรา
เออตัวเรา
ก็แบบผมก็
ของเรา
มีความแบบโซนนิดนึง
ไม่นิด
ครับ แบบก็ ใครมาดูพวกใครมาอ่ะดูผมใช่ไหม <laughs> ก็ได้รับความสนุกเลยครับ
ใครสนิทกับใครไม่รู้แต่ตีกันนี่เริ่มจับคู่แล้วนะ
เฮ้ย ยังไงครับ
อ่ะต่อเลยครับ
อ้าวผมต่อเลยครับ ผมก็ ก็
ก็อาจจะคล้ายๆกับกล้องครับผม
ยังไงสิ
ความซนอ่ะ
อ๋อ
หล่อหล่อ
ความหล่อ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอเคเลย
เออเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้ <laughs> ผมอาจจะเป็นเสียงร้องมั้งครับ เพราะว่าผมชอบร้องเพลง
อ่า
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะแบบว่าร้องเพลงโชว์เลย
ครับ ใช่ครับ
ลองเล่นๆใน
อ๋อร้องร้องเล่นๆครับใช่
ใช่ ตอนนอนแล้วก็แบบนั่ง
ตอนนอนแล้วก็ร้องร้องเพลงไง
แฟนๆ
ครับผม
เสน่ห์เสียงเราแน่นอน
ครับผม
ต่อค่ะ
ครับผมครับผมก็จะได้เห็นแบบมุมน่ารักน่ารักของผมตัวเขินเออของตัวผมมากขึ้นใช่ครับ เพราะว่าบางคนก็แบบเห็นแค่แบบอาจจะเป็นมุมเดียว แต่ว่าของผมอาจจะมีมากกว่านั้นครับผมใช่
เช่นเช่นนอกจากหล่อแล้วเราอะไรอีก
เอาอะไรดีก็อาจจะหล่อเหมือนพี่เฟิร์สก็ได้ครับ
อาจจะหล่อมากกว่านี้
ใช่
ครับผมผมก็อาจจะเป็นแบบครบรสครับแบบว่า
เฮ้ย
ทั้งเท่ครับแล้วแบบว่า
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ทั้งหล่อแล้วก็
ร้าย
อะ
ไม่ใช่
ก็ก็น่าจะน่ารักแล้วก็หล่อกว่าพี่เฟิร์สแล้วก็พี่เจมส์
อ่าดีนะไม่มีพี่ก้องอ่ะ
เออ
เอายังไงเนี่ยคุณเดี๋ยวเพิ่งตีกันทางนู้นก่อนเลยนะครับ
อ๋อ
พูดดังๆนะลูกพูดดัง
ได้ครับคำถามว่าอะไรนะครับ
ๆคำถามคือ
อ๋อเสน่ห์เหรอฮะ
เสน่ห์ของเราที่ทำให้แบบว่าเดี๋ยวคนมาดูเราต้องตกหลุมรักแน่นอน
เอ่อน่าจะเป็นความนิ่งครับ ความนิ่งแล้วก็ ความหล่อแล้วก็แต่น้อยกว่า LatteTNC นิดนึงเพราะว่า LatteTNC เขาหล่อมาจากบ้านโทมัสด้วยน้อยกว่าน้องนิดนึงครับแล้วก็น่าจะเห็นเก่งในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ออกจาก comfort zone ตัวเองออกจากแบบกรอบที่ตัวเองตีไว้อาจจะได้เห็นอีกหลากหลาย character นิดนึงครับ ก็ฝากติดตามด้วย
ครับผมใช่ก็ผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะได้เห็นเห็นถึงมุมมองความคิดของผมในหลาย ๆ อย่างครับผมในการอะไรครับหลาย ๆ ด้านในหลาย ๆ ด้านของผมนะครับผมคนจะได้รู้จักผมมากขึ้นครับผม
ก็สำหรับผมก็จะได้เจอมุมมองในหลาย ๆ แบบ แล้วก็ในหลาย ๆ ด้านของตัวผมนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนิสัยผมเป็นอะไรบ้างแล้วก็จะได้รู้จักกับผมมากขึ้นครับ ถ้าดูรายการนี้
ส่วนของน้ำปิงก็ไหนๆเพื่อนๆก็หล่อไหนๆเพื่อนๆก็มุมมองความคิดแล้วเนาะน้ำปิงว่าของน้ำปิงอาจจะตกหลุมรักจากเอ่อความเอ็นดูแล้วกันครับเพราะรู้สึกว่า ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างการถ่ายทำก็มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะ ไม่ให้ spoil ไม่ไม่ก็ก็จะได้เห็นไงว่าเราแบบทำอะไรมั่งเขาก็จะเอ็นดูจากการแบบความสามารถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ประมาณนี้ครับผม
ไม่แสดงว่าเราแบ่งเป็นแก๊งหล่อกับแก๊งน่ารักหรือเปล่า ไหนใครแก๊งหล่อ
เออ first one
อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งครับ
ไหนใครแก๊งหล่อ อันไหนอันไหนแก๊งน่ารักคะ ก็คือเราจะแบบ ไหนเอ่อใน ที่เราจะต้องมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันต้องมี challenge อะไรหรือเปล่า ในการทำให้เป็นแฟน
มีครับมีครับ
มีครับมี
มี อุปสรรคแล้วก็มี challenge หลาย ๆ อย่างที่รายการนั้นวาง
นะอย่าหลุดนะ
อืม
แต่ว่าต้องรอดูกันนะครับ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามใช่ไหม
ได้รู้ต้องติดตาม
อ่า
ของเรามีกี่ อี พี นะคะ
อันนี้ก็อาจจะยังแบบบอกไม่ได้ให้รอติดตามเหมือนกันว่า ใช่เพราะว่าถ้าแบบเพื่อนๆติดตามกันเยอะอาจจะมีแบบสัก ยี่สิบสามสิบ อี พี หรือเปล่า เราทำไปเรื่อยๆไม่คือถ้าคือถ้าพี่ๆแบบเอ็นดูเราแบบชอบติดตามแบบยอดกระแสดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่ออมก็ให้ถ่ายฉ่ำอีกแน่นอนไปอยู่ด้วยกัน
ฉ่ำเลย
ซีซั่นสองต่อเลยอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็คือสนิทกันแน่นอนใช่ไหมสาว
นี่กันแน่นอนครับ
โอ้โห
ยังไงครับ
เหมือนมีอะไรจะพูดนะ
ไม่มีครับแค่อยาก react เฉย
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวได้ดู อี พี หนึ่งและ อี พี หนึ่งนี่คือจะได้เห็นอะไรบ้าง spoil กรุบกริบนิดนึง
ๆเห็นพวกเราทั้ง แปด คนครับ
อันนี้เห็นอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันมันมีอะไรอีกไหมครับ
อี พี สองก็มีครับ
อ่า อี พี แรกก็จะได้เห็นแบบ ทุกคนคือแบบ หล่อหล่อมากหล่อมากคือแบบ ยังไงดี พูดไม่ถูก ใช่
อาจจะจะเห็นพวกเรา
ใช่พี่เฟิร์สบอก
ความ อาจจะเห็นแบบว่าหน้าตาของพวกเราแล้ว แล้วก็เห็นความสามารถ ใช่เห็นความสามารถของพวกเราทั้งแปดคนครับ ใช่ก็
จริงแต่นอกจากนั้นคือมีบางอย่างที่มันก็เกิดขึ้นในรายการด้วยนะครับ มีการแบบว่า mission ให้ทำด้วยครับ
อะไรนะ
เอ้ย อันนี้อาจจะยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แต่ว่าเท่าที่รู้คือมีเอ่อ รุ่นพี่ในค่ายชื่อดังท่านหนึ่งที่มาร่วมจอยกับเรานะครับ ก็
ใครอยากใครใครจะมาบ้าง
เรารู้ได้
อุ้ยอันนี้บอกทั้งหมดไม่ได้ แต่ว่า อี พี หนึ่งเนี่ย
บอกบอกได้
อี พี หนึ่งเนี่ยมีพี่รุ่นพี่ตัวย่อ C ครับ ตัวย่อ
อย่างนี้เหรอ
ตัวย่อแบบนี้ตัว C
อ๋อไม่ใช่ตัว C
คือใช่พูดไปอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าเป็นตัวย่อตัว C ครับ
อ๋อ
อ่า
ใช่
ว่าจะเป็นเป็นไหนแล้วจะย่อ C
เดี๋ยวไปเดี๋ยวได้รู้ด้วยกันเลยครับ
แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวหรือเปล่าว่า อี พี ต่อไปมันจะมีรุ่นพี่มาแจมเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
อ่ะยังไงครับเฟิร์สวัน
ก็ต้อง ก็ต้องรอดู
เออต้องต้องรอดูครับใช่ใช่
ก็ต้องรอดูเขาว่าจะเป็นใครครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยมีเหรอ ไม่รู้เลย
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เออไม่รู้เลย
ไม่รู้
เราก็เป็นแบบว่า gen สามแล้วเนอะอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีแบบรุ่นพี่ที่แบบว่าอะไรนะเออไอดอลอะไรเงี้ย
อ่า
แบบแต่ละคนหน่อยสิว่าเป็นใครบ้าง
ผมว่าพี่เก่งน่าจะตอบ
ไหนก็ได้
ตอบได้
อ่ะมาพี่เก่ง
พี่เก่งก่อนพี่เก่งก่อน
เก่งเหรอครับ ก็ ต้องพี่พีแล้วแหละ
อ่า
อ่า
นี่ตัวย่อเหรอ
ชื่อจริงๆ
อ๋อชื่อจริงแล้วชื่อจริงแล้ว
แต่ว่าคนละคนกับที่คุณบอกหรือเปล่า
เลย พี่พี่เป็นไอดอลเพราะว่าพี่รวย
เออ
เยี่ยมเยี่ยมค่ะมาต่อ
สำหรับผมนะครับก็ผมคิดว่าผมชอบทุกคนนะครับเพราะทุกคนเขาก็มีความสามารถกันทั้งนั้น
ก็หลักๆไป
ของผมก็พี่ซีครับ เวลาผมไปเจอพี่เขาพี่เขาก็น่ารักมากๆเลย แล้วก็คุยเก่งมากๆครับทำให้ผมแบบยิ้มได้ตลกได้ครับ
ครับของน้ำปิงก็จริงๆก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนในค่ายเป็นแบบว่าไอดอลของน้ำปิงเลยนะ เพราะว่าก็ทุกคนมี way ที่แตกต่างกันไปเนาะเป็นของตัวเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าคนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราชื่นชม แล้วก็เคยร่วมงานกับเขาก็คือเอ่อนูนิวครับเพราะรู้สึกว่าเออพอได้ไปออกกองเคยไปออกกองกับแสงระวีด้วยกันอะไรเงี้ยหรือว่าเห็นซิงเกิลแรกซิงเกิลสองที่แบบเขาออกมารู้สึกว่าเขาทำงานด้วยความตั้งใจก็เลยรู้สึกว่าเอออยากตั้งใจให้ได้แบบว่าแบบนั้นบ้างแล้วก็แบบอยากจะไปในวงการบันเทิงให้ได้แบบใน way ของเราให้ให้ได้ดีบ้าง
ครับผมก็ของผมนะครับก็รู้สึกว่าแบบพี่ๆทุกคนเขาเก่งกันหมดเลยแบบแต่ละคนก็แบบเก่งกันคนละด้าน แต่ส่วนตัวผมแบบเป็น เอฟ ซี พี่เน็ตครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเลยเหรอเพราะว่าหล่อ
อ่า
แต่ว่าพี่เน็ตเขา spoil เก่งนะเขา spoil เบอร์หนึ่งนะ
งั้นผมจะมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ใจเรามันได้อ่ะต่อ
ครับผมผมก็
พี่พี่ออฟ
อืมเมื่อกี้น้องก้องน้องก้องบอกว่าให้ตอบว่าพี่ออฟครับ ก็พี่ออฟด้วยครับผม
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
พี่ออฟ
หล่อ
เพราะพี่ออฟรวยครับ แล้วก็พี่ซีด้วยครับผมเพราะว่าพี่ซีนี่คือเขาหล่อเหมือนเทพเจ้าปั้น
อ่า
ก็อยากหล่อเหมือนพี่เขาบ้าง แล้วก็นุ่นนิวด้วยครับเขาร้องเพลงเพราะ
อืม
ครับผมผมก็เป็นพี่ซีครับ เพราะว่าพี่ซีแบบมีความหล่อของฟ้าแบบฟ้าประทาน ใช่แบบหล่อมาก ครับผมแล้วก็
ครับ ของติติก็พี่ๆทุกคนเขาก็เก่งครับ ก็ชอบชอบเกือบหมดครับผมใช่ครับ
โอเคครับ
ของเรานี่คือวันนี้ อี พี แรกเนอะแล้วก็แฟนๆจะติดตามได้ยังไงบ้างคะ
โอเคครับโทมัสยังไงครับ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้ใน แฮชแท็ก DMDFriendship EP หนึ่ง นะครับ แล้วก็ keyword คือ DMD Gen สาม
ครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนอะถ้าเกิดว่าเล่นอ่าเล่นเทรนกันใน Twitter นะครับ แล้วก็ถ้าหลักเลยรายการของเรานะครับ ก็จะ on air ทุกวันอาทิตย์เนาะ
ช่องทาง
เวลาสามทุ่มนะครับ ช่องทาง YouTube Channel นะครับ Mandee Channel ครับผมก็รอคอยทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด
รับรองว่า
รับรองว่าอะไรครับ
อะไรครับ รับรองว่า
ฮะว่ารับรองว่า ตึงครับ
อ่าตึง
ตึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดี เอ็ม ดี Land เราขึ้นด้วยป่ะ
ขึ้นด้วยครับ
ก็ฝากทุกคน
เราจะได้จะได้
ติดตามด้วย
ว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้าง
โอ้ย
อ่า
เดี๋ยว
เฮ้ยพูดพูดได้ไหมยัง
รอรอเจอในงาน
เด็กมันมีของ
เฮ้ยมีอะไรมีอะไร
ของของนั้นคืออะไรคะ
น่าจะของเล่นครับผม
มาลง
เออวัดลมเหรอเออไหนใครแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์แน่ๆอยากให้ติดตามใน ดี เอ็ม ดี Land เราเนี่ย
อืม
อืมอื
อ่ะคุณน้ำปิงว่ายังไงครับ
ส่งไวเลยนะครับกล้อง จริงๆ gen สามของพวกเราเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็น gen ใหม่ที่เพิ่งขึ้น DMD Land ครั้งที่ สอง ครั้งแรกเนาะก็บอกเลยว่าพี่ๆ ทุกคนก็จะเตรียมรับกับพลังความสดใหม่ของพวกเราไว้ได้เลยเออความ fresh ความอะไรที่พวกเราเนี่ยก็ขนกันมาเยอะ เรามีไปเรียนแบบเอ่อเหาะเหินเดินอากาศ มีการแบบเรียนต่อตัว เพื่อที่ให้โชว์ของเราเนี่ยมันพิเศษ แต่ว่ามันจะออกมายังไง
เราเรียนด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ก็ต้องรอดูว่าแบบความพิเศษของ gen สามจะเป็นยังไงครับ
อ๋อเดินอากาศ
ใหญ่มากเลยนะมันคือแบบ impact เลยนะ
ใช่
ใช่
ตื่นเต้นกันแค่ไหน
ตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่านี่ก็เป็นคอนเสิร์ตจริง
ตื่นเต้น
ๆ ครั้งแรกของพวกเรา gen สาม
ครับ
อ่ะอยากให้แฟนๆเตรียมอะไรไปเชียร์พวกเราบ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัวเตรียมใจ
อันดับอันดับแรกเตรียมตั๋วก่อนนะครับ
เตรียมตั๋ว
ซื้อตั๋วได้
อันนี้เป็นคนเหนือปะครับ เตรียมตั๋ว
แม่นละเจ้า
อ่า
ไม่ก็ก็เตรียมเตรียมตั๋วกันก่อนเนาะว่ากดกดบัตรไปดูได้หรือว่าซื้อช่องทางสตรีมมิ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเอ่อพอจะมีให้กดอยู่ ทุกคนก็ไปลองหาบัตรได้แล้ว เตรียมตั๋วแล้วเตรียมอะไรต่อครับพี่เก่ง
เตรียมร่างกายครับ เพราะว่าทุกคนจะต้องหัวใจเต้นแรงแน่นอนครับ
อ่า
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเฟิร์สหล่อ
อ่ะใครสายอ้อนที่ขออ้อนแฟนๆให้แบบว่าติดตามเราแบบเออแบบว่าอย่าลืมไปซื้อตั๋วดู ดี เอ็ม ดี Land ด้วยกันมาเจอพวกเราด้วย
ก็ต้องตีตีแล้วหรือเปล่าครับน้องเล็กน้องเล็ก
ฮะ
เออใช่น้องเล็กน้องเล็ก
มังเน่มังเน่
ครับผมก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับเอ่อไปซื้อตั๋ว มาดูพวกผมแล้วก็พี่ๆในค่ายใน DMD Land ทู ด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ